สำบายดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ เอื้อยน้องที่ฮักแพงทั้งหลาย บาดนี้มันเหลือที่ผมค้างไว้ว่าคนมักกันนี่ ผู้สาวผู้บ่าวนี่สิได้กันหรือบ่ได้กัน ก่อนสิแต่งงานนี่ครับ พ่อแม่ฝ่ายหญิงฝ่ายชายเนี่ยต้องไปเบิ่งดวงชะตาเด้ โบราณนี่ส่วนมากคันแต่งงานกันแล้วเนี่ยครับ มันบ่ค่อยอยากปาอยากถิ่มกันไปเด้ คันบ่อีหลีอีหลอ นอกสิได้ครับ ลูกเขยขี้คร้านอีหลี นอกจากสิได้ลูกใภ้เนี่ยครับ ฮ้อนฮน บ่ถือกันกับแม่ย่าอีหลี อยู่บ่ได้ จั่งซี้ แต่ว่าก่อนอื่นเพิ่นสิเอา เพิ่นสิแต่งงานเนี่ย เพิ่นจะต้องเบิ่งดวงชะตาของผู้หญิงของผู้ชาย ว่าเกิดปีใดวันใด เบิ่งนำไผบัด ก็นี่ละ หมอดูแผ่นผ้านี่แหละครับ เพิ่นก็ได้ถามเกิดปีนั้นปีนี้ แต่กี้ผมก็บ่เข้าใจดอก เห็นเพิ่นมาเบิ่งนำเฒ่าพ่ออยู่เฮือน โอ้ เกิดปีนั้นปีนี้ เอ้า อายุมันเท่าใด โอ้ ผู้ชายเท่านี้บ่ ผู้หญิงเด้ เท่านี้ มันเกิดปีหยัง เพิ่นสิว่า ไล่ไปไล่มา มันจึงมีเศษ 1 เศษ 2 นี่นะ ว่าตกเศษ 3 มันได้เป็นซั่นจั่งซี้ โอ้ เพิ่นใช้วิธีดูทวยแบบนี้ แต่ว่ามันก็แม่นเด้ล่ะครับ บาดนี้ปัญหามัน บ่น่าเชื่อได้เรื่องง่ายๆ แต่ว่ามันแม่น ว่าได้ก็ได้อีหลี ว่าฮ้างก็ฮ้างอีหลี คันละว่าได้อยู่ได้สูก็ได้ คู่แน่นสูลงมา แต่ว่ามันบ่อยู่นำกันโดนเด้อ อย่างมากก็ปีถึง 2 ปีนี่ละ ว่าซั่น ได้ลูกหนึ่ง ลูกสิเป็นผู้ชายก่อนเด้อ ลาวว่า แต่กี้มันบ่มีอัลตราซงอัลตราซาวด์เนาะ ลูกสิเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิง ลูกได้เท่านั้นเดือนเท่านี้เดือน ผัวมันก็สิได้ถิ่มได้ปะจั่งซี้นะ ลางเทื่อเมียก็สิ มันสิไปจากผัว อีหยังทำนองนี้นะ ลาวสิบอก มันก็แม่นเด้ล่ะครับผม เอาจั่งมื้อนี้ครับนะ ผมสิเอาหลักๆ มันก็คือเรื่องว่า คนมักกันแล้วนี่ครับ สิได้กันหรือบ่ได้กัน ทั้งพ่อทั้งแม่ก็ไปเบิ่งหมอนะครับ เบิ่งหมอ เบิ่งให้ๆ ก็ว่านี่ครับ เบิ่งลักษณะ ว่าเกิดปีหยัง เกิดเดือนหยัง และก็วันอีหยัง เวลาตกฟากเนี่ยมันเป็นจั่งใดจั่งซี้นะ เพิ่นสิเบิ่งนะ เบิ่งให้ผู้หญิงผู้ชาย บาดทีนี้พอเบิ่งแล้วนะครับ เฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิรู้จักว่าสิได้กันหรือบ่ได้กัน บาดนี้นะ เบิ่งวิธีการของเพิ่นนี่เด้อ คันสมมุติว่าคนสิได้กันบ่ได้กันนี่นะครับ ลักษณะคู่ครอง เพิ่นจะว่า โอ้ย สูเอ้ยก็มายากนะ รอแม่หันก่อไก่เนาะ มีความหมายสาวและหนุ่มเนาะ ขุมนรกเนี่ยครับ เพิ่นว่าฮ้อนบ่มีครับ ท่อเสี้ยวเคิ่งขนเนาะ อย่าลืมเด้อ ก่อนสิลักเริ่มต้นว่าให้คนอ่าน ตึกตอง หากทดลองครับ ความรักนี่สิวุ่นวายครับ หลายล้นเด้ กายใจตนแนวหวงห้าม หญิงสาวเนี่ยครับ เรียกว่าเงิน อันผู้หญิงสามผัวเนี่ย ตำรากล่าวเด้ บอกหนุ่มๆ สาวๆ เด้อ หล้าก่อนค่ำ เบิ่งให้ดี หวีให้เกลี้ยงนะ ตอนสิเริ่มครับฮักกัน เป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกรูปทุกนามครับ ความรักนี่เพิ่งปรารถนา โดยเฉพาะเรื่องหนุ่มสาวนี่ครับ ก่อนที่ครองเรือนนี่ สมัยโบราณ กับความผิดพลาดในทางความรักนี่ จำเป็นบัดนี้ ผู้พ่อผู้แม่นี่ก็ไปเบิ่ง สิเอาลูกเขยทั้งที สิเอาลูกใภ้ทั้งทีนี่ อยากฮู้จักว่าเขาสิได้หรือบ่ได้ ไปหาหมอดู หมอดูก็สิเอาไม้ขึ้นมาเคาะป๊อกๆ โอ้ อายุมันเท่าใด สมมุติว่าบาดนี้เฮาอยากฮู้จักนี่ หนุ่มสาวอยากรู้ว่าคู่นะครับ สร้างคู่สมนี่ คู่ฮักคู่แพง ฟ้าแนนแถนแต่งนี่ สิได้กันบ่ เอาวันนะครับ เกิดของผู้นี่ครับ ที่เป็นลูกเขยลูกใภ้เนี่ย ลงไป เดือนเกิดบาดนี้ เอามาคูณบาดนี้นะ พอเดือนเกิดคูณแล้วปั๊บนี่ ปีเกิดมาบวกอีก เมื่อลงโตแล้วเนี่ยครับ จั่งเอาเลข 7 ครับ มาหารนะ อีพ่อว่า เสร็จแล้วเนี่ยครับ ให้ตรวจเบิ่งตามส่วนเศษ ให้ตรวจเบิ่งว่ามันเศษหยัง อย่าลืมเด้อครับ เอาวันเดือนปีเกิดตั้งลงไป เดือนเกิดมาคูณบาดนี้ คูณเสร็จแล้ว เอาปีเกิดมาบวกเข้าไป เมื่อลงโตแล้วเอานะครับ เลข 7 มาหารบาดนี้ หารเสร็จแล้วให้ตรวจเบิ่งเด้อ ตามเศษนั่น ถ้ามันออกเศษ 1 นะครับ เศษ 1 นี่เพิ่นว่าตำราบอกไว้นะครับ สายทางรักนี่ให้หันเหเด้อ บูรพาอาคเนย์ครับ คู่ครองอยู่ทางนั้น ส่วนผิวพรรณนี่ครับ บอกชัดแจ้ง คนดำแดงนี่ครับ เพิ่นว่าพอเข้าท่าอยู่เด้ อันนี้ก็ได้นะ ฉะนั้นนะ เมื่อเศษนี้แล้วนี่ครับ เพิ่นก็เลยบอกว่า สิอยู่ทางทิศนั้นทิศนี้ซะก่อน บาดนี้นะครับ เฮาฮู้จักทิศทางแล้วนะ สิได้กันหรือบ่ได้ล่ะบาดนี้ นี่สำคัญนะครับนะ อยากรู้ว่าคนเฮาจะได้กันหรือบ่ได้กันนะครับ ความมักมันก็หลายคือว่าล่ะ ความอายก็น้อย หลงเสียตัวได้กลัวกล่อม หากพ่อแม่ผันบ่พร้อมเลยบ่ได้แต่งงาน บางคนก็ได้ ตำราขานคายแจ้งแนวฮักแพงครับ อย่าใจง่ายเด้อล่ะ เบิ่งเลขครับ หมอเนี่ยครับ ถ้วยหมอทำนาย สิได้กันหรือบ่ได้นะครับ อย่าใจฮ้อนก่อนไฟเด้อ อ้าว พ่อใหญ่สีน้ำสิบอกว่า คันอยากรู้ว่าเมื่อมีฮักต่อกันแล้วนะครับ จะได้กันได้แต่งงานกันหรือบ่ อยากฮู้ ให้เอาครับอายุนะบัด อายุผู้หญิงกับอายุผู้ชายนะครับ มารวมกันเข้า เมื่อกี้เนี่ยผมบอกลักษณะนะครับซะก่อนว่าลักษณะของผู้ชายผู้หญิงเป็นจั่งซั้น อยู่ทิศนั้นทิศนี้ พอรู้แล้ว บาดนี้ก็มาอยากทราบนะ ขั้นตอนว่าสิได้กันหรือบ่ได้กัน เอาจั่งซี้เด้อ คือว่าเนี่ยครับ เอาผู้หญิงนี่ อายุผู้หญิงนี่กับผู้ชายนะ มารวมกันเข้า เท่านั้นล่ะ เมื่อรวมเข้าแล้วได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ เอาเลข 7 มาหารนะ เสร็จแล้วให้เบิ่งตามเศษเด้อ อันนี้ก็ได้ บ่ได้เด้ เอาหญิงผู้ชายครับ รวมกันรวมเข้าแล้วก็หารด้วย 7 บาดนี้ถ้ามันเศษออกมา มันสิเศษ 1 เศษ 0 เศษ 3 นะ เพิ่นบอกว่า 103 นี่ ตามเศษนี่ คิดให้ถี่นี่ บ่มีทาง ไม่มีทางเลย โนเค <laughs> ยาก แม้นจะฮักกันปานใดก็ยาก ถ้ามันลงเศษ 1 เศษ 3 นี่นะ เพิ่นว่าตำราเนี่ยนะ มีแนวทางมันขัดนะครับ ขัดขวางอยู่ แม่นมักกันครับ บ่สมแม่งเด้ นอนบ่แปงปูนสร้างนะ ดวงบ่สมพงษ์นะครับ ธาตุ 1 นะครับ 03 นี่ เศษนี่บ่ดีแท้ ขืนแต่งงานนี่ จำไว้เลยครับ เศษ 1 เศษ 0 เศษ 3 นี่ เสียตัวให้กันแล้วก็บ่ได้แต่งงานครับ อันนี้ แม่นสิฮักความจริง ขี่มอเตอร์ไซค์นำกันแอดแปดแอดแปด ไปนำกันออดออดออด บ่ผิดบ่เถียงกันก็ซ่าง แต่ว่านานไปนะครับ หลังจาก 9 เดือนไปแล้วนี่ครับ ความวุ่นวายมันจะเกิดขึ้น ถ้ามันเศษนะ เศษ 1 เศษ 0 เศษ 3 ก็เว้าง่ายๆว่า ถ้าโบราณก็บอกตรงๆเลยว่าบ่ได้กันดอก ได้ก็เดือดร้อน บาดนี้ถ้ามันออกมาเศษ 2 เศษ 5 เศษ 6 บาดนี้ 2 5 6 ตกเศษนี่ครับ น้องพี่ต้องมีหวังนะ มีหวังแน่ๆครับ แม้นบ่เป็นตาได้ก็ได้ครับ แม้นขนาดเขามีแฟนอยู่แล้วนะ ควงกันมาน้องนางแนงไป แต่ว่ามันออกมาเศษนี่ปั๊บ คนมาใหม่นี่ มันเศษ 2 เศษ 5 เศษ 6 นะ มีหวัง นาคสมพงษ์ครับ บ่ซิงซังครับ เป็นคู่แทนแถนปั้นเด้อันนี้ ความสัมพันธ์แต่ปางก่อนแม้นสิดึงหนีต้องครับ ได้ฮ่วม ไผสิมาลากมาดึงไปก็ได้ฮ่วม เศษ 2 เด้อ เศษ 5 เศษ 6 เด้อ ตกครับ เศษรวมความเว้าฮักคองกัน เว้าสรุปคือออกมาเศษ 2 เศษ 5 เศษ 6 นี่ ได้แต่งกัน 100 เปอร์เซ็นต์ อีพ่อลาวบอก 100 เปอร์เซ็นต์ 100 ทั้ง 100 เลยเพิ่นว่า บาดนี้ถ้าเกิดมันเศษ 4 ตัวเดียวโคโลเนี่ย เศษ 4 นี่เพิ่นว่าครับ โอ้ย ยอดเยี่ยม ได้เต็มเปี่ยมในความครับ ดีงาม เงินทองของขาว มีพร้อมเบิดนะครับ ถ้าออกมาเศษ 4 หมายความว่าแต่งงานแล้วเด้อครับ ไม่มีความลำบากนะ เงินทองคณานับ หากครับ คู่เนี่ยสามกล่อมจิ้ง เอาน้องอินแนบรวม ความจนบ่มาผ่านเลยครับ อยู่สุขสำราญเด้อ เป็นพ่อบ้านแม่บ้าน ความสร้างได้มั่งมี ถ้าออกเศษ 4 เด้อ ร่ำรวย โภคทรัพย์ ถูกต้อง ปรองดองกันดีนักแล พี่น้องกะหุ้มกะหอม ฝ่ายเมียกะดี ฝ่ายผัวกะดี พี่น้องกะได้ ผัวกะดี เมียกะดีนะครับ ถ้ามันเศษตัวนี้เด้เนี่ย เศษหยังพ่อใหญ่ เศษ 4 ครับ บาดนี้ถ้ามันออกมาเศษ 7 เศษ 8 เศษ 9 สามตัวนี่ 7 8 9 นี่ครับ อันนี้ฮ้อนฮนกระวนกระวายนะครับ ได้กันแน่นอน แต่ว่าฮ้าง หรือว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดก็ต้องตาย อาจจะฝ่ายหญิงตายก่อนนะครับ ถ้าฝ่ายหญิงเกิดวันจันทร์ ฝ่ายชายก็ตายก่อน ฝ่ายชายเกิดวันอังคาร ฝ่ายหญิงก็ตายก่อน แน่นอน ตายก่อนนะครับ เว้าความว่าก่อนสิเป็น ว่าง่ายๆ เฒ่าแก่น่ะนะครับผม นี่แหละ แล้วก็โบราณเพิ่นนี่ครับ เชื่อเด้บาดนี่ ไปปั๊บนี่ไปเบิ่ง โอ้ เข้ากันดีเว้ย เศษ 4 ถ้าสมมุติว่ามันบ่เข้ากัน มีปัญหาปั๊บ เพิ่นก็ต้องนะครับ แต่งขันห้าเด้บาดนี่ ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ดอกไม้ธูปเทียน มีขันค่าย ไปวัด เครื่องสังฆทาน ไปให้ครบเจ็ดวัดนะครับ ทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชายเด้อครับ คันอยากได้กันอีหลีเด้นี่ ตะเกีย ไปพร้อมกันสองลองสองลองนะครับ มื้อนี้ไปฝ่ายผู้หญิง มื้ออื่นไปฝ่ายผู้ชาย ถึงญาติโกโหติกาเนี่ยครับ แซวกันไป แก้ไข ฮ้อนมันก็สิกลายเป็นเย็นนะครับ ตัวนี้วิธีแก้ไขนะ อันนี้ครับ เป็นหมอทวยแผ่นผ้าสมัยโบราณเด้อ เว้าให้ฟัง บ่ได้เว้าให้เชื่อครับ มื้อนี้เวลาหมดนะครับ ส่วนตัวเบอร์โทรศัพท์บอกอีกครั้ง 0895708640 สนใจอยากได้ครับ มูลมังดั้งเดิมกวดอุบาทว์ โทรไป มื้อนี้ลากัน อยู่ดีมีแฮง สำบายดี สวัสดีครับ